ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับมื้อนี้หนุ่มเมืองมหาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านสมสนุกนะครับ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์ ที่ 13 สิงหาคมนะครับ สิพามาสำรวจราคางัวด้วยครับ ว่ามีแนวโน้มเป็นจังไดแน่ ครับไปเบิ่งตัวแรกกันเลย ครับตัวแรกเลยนะครับ แม่สาว
แม่สาว
สูง140โดยประมาณ ตัวนี้ เป็นว่า อยู่บ้านไหนครับพ่อ
บ้านโคกสร้าง
บ้านโคกสร้างนะครับ
ตำบลแค้นอำเภอวาปี
ประมาณจักเดือนพ่อ แม่แดงเลย
งวดที่เขา2 ปี
ที่เขา2 ปี ใกล้ผสมแล้วเนาะครับเนาะ
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้ว ตัวนี้ แดงเข้มหนังหนาแข้งขาใหญ่เด้อครับ ตัวนี้แดงๆเลย เพิ่นว่าลูกพ่อใดพ่อ
ฮะ
เพิ่นว่าลูกตัวใดครับเนี่ย
ลูก31ดิ
ลูก31นะครับ ไปที่ไทยเบิ่งไทยเด้อ ตัวนี้ แดงเข้มเลยนะครับ โบดเข้ม บ่มีตำหนิเนาะครับพ่อเนาะ ประกันตำหนิเด้อครับ แดงโบดเข้ม ขาวตาเขียวกับตาครับตัวนี้ คุยหลังนี่ดำเลย แดงอีหลี ว่าอยู่บ้านโคกสร้างนะครับ มีเบอร์โทรป่ะครับพ่อ
มี 087
087
860
860
4431
4431พ่อหยังครับ
พ่อหมาย
พ่อหมายเนาะครับเนาะผู้ใดสนใจก็เฝ้าๆได้เด้อครับตัวนี้งามอีหลี
เปิดไป 35
ขอบคุณครับพ่อเปิดไปเท่าไหร่ก่อน
35
35โอ้ พ่อเอาเด้อครับตัวนี้35 35ขันขาวๆโอ้โอ้หัวแดงมาถามแน่กะ3ตัวท้วนเอาไปเลย <laughs> ครับตัวต่อมาก็มาพ่อแม่สาวเนาะครับ
สาว
แม่สาวหัวหลุนทำเขาเรา
สมแล้ว
สูงประมาณ
155
150
155ครับวัดแล้ว
155วัดพร้อมแล้วครับ หนังหนาแข้งขาใหญ่ลูกพ่อได้ครับ
ลูก SK520 ครับ
ลูก SK520 นะครับตัวนี้
มีใบมีหลอด
ใหญ่อีหลี ผสมไปครับ
สมพันได้23 มื้อแล้วครับ
ผสมพันธุ์รอบแล้วเด้อครับเด้อผสมพันธุ์รอบแล้ว
หยุดหยุดหยุด
โอ้ตัวใหญ่ก็ดึงยากเนาะ
ถึงยากตัวมันไปน้ำมูมันขายมูมันแล้ว
ขายหมูมันออกแล้วนะครับมันบ่มีหมู ตัวนี้ใหญ่อีหลี รับประกันตำหนิทุกอย่างเด้อครับตัวนี้
การตำนี้ครับ
ใหญ่
ฟันแถคู่หนึ่ง
ฟันแท้คู่หนึ่งนะครับผสมพอใดในท้อง
ผสมโตครับ
ผสมโตนะครับ มันเสื่องกันในฝูง ตัวนี้ใหญ่เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไทย ใต้แข้งขาใหญ่ๆ สูง155แดงโบด ฟันแท้หนึ่งคู่ หัวอยู่บ้านไหนครับ
นาเชือกครับ
อยู่บ้านนาเชือกเนาะครับมีเบอร์โทรป่ะครับ
นี้ครับ
เบอร์ใด
093
093
415
415
5030
5030ครับ
สมบัติฟาร์ม
สมบัติฟาร์มอยู่บ้านนาเสียกอำเภอนาเสียกจังหวัดมหาสารคามด้วยครับ แข้งขาใหญ่หนังหนาๆลูกเค ลูก SK 520ครับก็สนใจก็โทรมาเปิดไว้เท่าใดก่อนครับ
39ครับ
39โอ้ มื้อนี้หนุ่มเมืองมหาพ่อเจ้าของดีราคาถูกเด้อครับมาเลย ใครสนใจ ติดต่อได้เด้อครับ ตัวต่อไปนะครับ แม่ลูกลูกผู้ ลูก ที่เด็ดได้เลยครับลูกอะ หนังหนาๆแดงๆนะครับลูก แม่ลูกลูกผู้ แม่กับหนาๆนะครับ หัวลุ้นแล้ว ลูกก็ทำเขาแล้วเรียบร้อย ผู้ใดสนใจก็ แม่นี่ได้แล้วครับที่เด็ด ของมือนี่ แดงเข้มเลย ประกันตำหนิได้นะครับตัวนี้ แข้งขาใหญ่ ว่าอยู่บ้านไหนครับพ่อ
อยู่ว่าปี
อยู่ว่าปีแล้วครับ
ลูกล้นโคหาสามเก้า
ลูกร้อนโคหาสามเก่าเลยเลยครับพี่น้องหัวนอกเลย
แม่ผสมเอาขวดผ่านรอบแล้ว
แม่ผสมออฟฟอร์ดผ่านรอบแล้วนะครับ แม่นี่ที่เด็ดเลยกับลูก ลูกหนาอีหลี หนาแห้ง โบดเข้มเลยนะครับ ใครสนใจไปเอาไปฟุ้งคุ้มฟุ้งนี่ เฝ้าๆเลย แดงเข้ม แข้งขาดี หนังหนาๆแม่กันนะ ลูกกันนะ แม่กับผสมพันธุ์รอบแล้ว ลูกตัวที่ตัวใดเราครับพ่อ
เขาก็ว่าตัวสองยืนอยู่นี่ล่ะ
ตัวสองยืนอยู่ตัวสามค้าทองแล้วครับ มีเบอร์โทรป่ะพ่อ
085
085
494
494
6350
6350ใครสนใจก็โทรมาด้วยครับ แม่ใหญ่ๆหนาๆ แม่สูงประมาณ150โดยประมาณ เดี๋ยวสิพาไปชมลูกอีก โอ้ลูกนี่ที่เด็ดอีหลี ครับตัวต่อมาก็เป็นแม่สาว หัวหลุน แม่สาวหัวหลุนนะครับแม่นี่ หัวหลุนแล้ว งามๆอ้วนๆเลยครับ สูงประมาณ130 แม่นี่กล้าการันตีเลยนะครับว่าพร้อมผสมมิลิ แม่นี่พร้อมผสมเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นสัตว์เลยดินั่นแหละเอาเบิ่งเอาเด้อครับพร้อมผสมมิลิบ่ได้ตัวเด้อตัวนี้ พร้อมผสมเลยตัวนี้ กำลังเป็นสัตว์เลยนะครับ ตัวนี้ แข้งขาดีลำตัวดีนะครับ หลังนี่ปานแผ่นแป้นพูนละ เป็นว่าแม่สาวนะครับพร้อมผสม ตอนนี้กำลังเป็นสัตว์ ถ่ายดีๆ หลังไงๆ แดงโบดอยู่นะครับแดงโบด มีเบอร์โทรป่ะพ่อ มีเบอร์โทรป่ะครับ เบอร์ไหนพ่อ
083
083
33
433
22
22
073
073อยู่บ้านไหนครับ บ้านน้องจิก ใครสนใจก็โทรมาเด้อครับตัวนี้สาวพร้อมผสม ครับ ตัวต่อไปสิพามาเบิ่งวัวเล่ ชาโลเล่หัวหลุนแล้วนะครับ ตัวนี้หนา อ้วนตึ๊บเลย สาวน้อยนะครับ สาวน้อยสูง130โดยประมาณ หัวหลุน แข้งขาดีหนาหนา เพิ่นห้องไปเท่าไหร่ครับพ่อ
22,500
ตัวขาวนี่นะ
แม่น22,500
22,500เด้อพี่น้องครับตัวนี้ อ้วนๆเลย หนาๆอ้วนๆ อ้วนตึ๊บเลย ใครสนใจก็ ติดต่อมาด้วยครับมีเบอร์โทรป่ะพ่อ เบอร์พ่อก็ได้ดอก
กูต้องแก้เมีย
<laughs> ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาทางเพจเลยก็ได้ครับ ครับครับครับคน
เมื่อนั้นเรา
เจ้าของเรามาพอดีนะครับ 082 847 2836 ตัวนี้นะครับพอเลี้ยงเด้อพี่น้อง เล่ อ้วนๆครับ ตัวต่อมานะครับเป็น แม่สาวแดงบด
สาวแดง
สาวสำน้อยสูง130โดยประมาณ30กว่าอยู่แล้ววะ แดงบดนะครับ
ลายงามครับลายงาม
ประมาณจากเดือนพ่อสาวสำน้อย ปีครึ่งไป
สีเครื่องเนี้ย
ปีครึ่ง แดงเข้มเลยนะครับ บด
6 เดือน 7 เดือนนี่ละ
ว่า แดงโบดเลยนะครับ ขาบ่ถกบ่ถอนเด้อพี่น้อง ประกันได้
รับประกันตำหนิบ่มี
แดงโบด แข้งขาดีหนังหนาๆยกดีๆตัวนี้ยกดีพ่อ
ยกมัดเงี้ยงทั้งยก
งัว งาม
จนว่าสิเดี๋ยวหลังพุ่นล่ะ เลี้ยงมันยก
มันโชว์ดีนะครับงัวตัวนี้ถ้า หนุ่มเมืองหมาเห็นก็ ต้องยางมาไทยนะ
เออ
<laughs> มันยกดีหรือ
สายเลือดมัน เก่ง
ครับ งัวอยู่บ้านไหนพ่อ
บ้านไข่นุน
บ้านไก่ยุ่น
กันทละนี่ละ
เปิดไปเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
เปิดไว้33
33โอ้ พอเอาเด้อพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มเมืองมหาพาหาเจ้าของดีๆราคาพอฟัง
ผู้ใดมักของดีมาเลย
ผู้ใดอยากได้ของดีตัวนี้ได้แนะนำอีกตัวหนึ่งหู้
โอ้โคตร
ครับ
ตั้งหู
แข้งขาดีๆเด้อพี่น้องเด้ออีหลีเด้อ
ครับครับแข้งขาเกิน
โบดเข้มอีหลี มีเบอร์โทรบ่พ่อ
นี่ 063
063
027
027
0775
0775พ่อหยังครับ
พอสวัย
พ่อสวัยเอาขอบคุณด้วยครับพ่อ
ครับผมโทรมาเลย
ครับมันๆพ่อ มันๆครับมันๆครับก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การ สนับสนุน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง มื้อหน้าหนุ่มเมืองมหาสิพา มาเบิ่ง บรรยากาศดีๆอีกสิหางัวดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ พร้อมกับ ความรู้เกี่ยวกับงัวเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ขอบคุณครับ